พี่ฝนฝนคะสอบถามเลยค่ะ คือหนูอะคันน้องสาวมา2-3เดือนแล้วค่ะ ไปโรงพยาบาลไม่รู้กี่ทีต่อกี่ทีนะคะ มันก็ไม่หายอะค่ะทำตามที่หมอและเภสัชบอกทุกอย่างแล้วนะคะ แต่มันก็ไม่ยอมหายอะค่ะ หนูเนี่ยไม่กล้าออกไปเจอผู้คนเลยค่ะ เพราะว่ามันคันยุบคันยิบตลอดเวลาเลยอะไหนหมอกับเภสัชบอกให้ทำอะไรบ้างลองบอกพี่มาสิคะเล่าอย่างละเอียดเลยนะจ๊ะ หมอเขาสั่งว่าให้ล้างน้องสาวทุกๆ 1-2 ชั่วโมง ห้ามกินของหมักของดองของแสลงหนูก็ทำตามทุกอย่างที่หมอสั่งเลยนะคะ ไปหาหมอทีไรหมอก็บอกแบบนี้ทุกทีเลยอะค่ะ ไปหาเภสัชเขาก็ให้ยามากินมันก็ไม่หายสักทีอะค่ะหนูก็ทำตามที่ทุกคนบอกหมดนะคะ แต่ทำไมมันไม่หายอะคะไปกี่ครั้งก็ให้แต่ยาเดิมๆไม่หายหนูต้องทำยังไงดีอะคะพี่ว่าหนูล้างน้องสาวเยอะเกินไปนะคะ ล้างทุก 1-2 ชั่วโมงเนี่ย สิ่งที่หนูไม่ได้ทำคืออะไรรู้ไหมคะ ดูแลกกนค่ะ กกนของหนูเนี่ยมันเก่ามันขาดมันเหลือง หรือว่าซักไม่สะอาดซักแฟบอะไรอย่างเงี้ย แล้วหนูอาจจะแพ้ผงซักฟอกก็ได้นะคะ อาจจะต้องใช้น้ำยาซักผ้าเด็กช่วยนะคะ เวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยต้องใช้สเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ยนะคะฉีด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 ไปบริเวณที่นั่งเรานะคะ แล้วก็กระดาษทิชชู่เช็ดก่อนนะคะ แล้วทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำเสร็จเนี่ยต้องเช็ดซับน้องสาวให้แห้ง อย่าปล่อยให้อับชื้น ช่วงนี้ปิดเทอมอยู่บ้านไม่ต้องใส่แล้วค่ะกกนเนี่ยเปิดโล่งไปเลยจ้า ถ้าทำตามนี้นะคะ น้องสาวของเราก็จะไม่คันยุบคันยิบแล้วนะคะ ลองทำดูนะคะ ในเมื่อทำมาหมดทุกวิถีทางแล้วไม่หาย ลองรักษาความสะอาดดูค่ะ ช่วยได้นะคะ